ยามเมื่อแสงแรกของปีพุทธศักราช 2563 มาเยือน ส่งสัญญาณถึงการเริ่มต้นศักราชใหม่ ที่จะพาหัวใจของชาวพุทธทุกคนได้เบิกบานด้วยความยินดี ต้อนรับการจาริกมายังวัดตรีพาราสีมาเขตของพุทธบุตรธรรมยาตรา ที่ได้มาดำเนินกิจกรรมในโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 8 เพื่อเชื่อมโยงความสามัคคีในหมู่ชาวพุทธให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยเปิดโอกาสให้ทั้งบ้าน วัด โรงเรียน และชุมชน ได้เข้ามาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาร่วมกัน ทำให้ลูกหลานในชุมชนซึมซับบทบาทหน้าที่การเป็นชาวพุทธที่ดี โดยมีพระธรรมยาตราและสาธุชนทุกท่าน มาปฏิบัติตนให้เป็นต้นแบบที่ดี ในการนำมาประพฤติปฏิบัติตาม สามารถนำกลับไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เกิดเป็นภาพดีๆ ให้ผู้คนในชุมชน หันมาเห็นคุณค่าของการทำนุบำรุงวัดในชุมชน ให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป
ทาง คณะสงฆ์ธรรมกายนี่มาช่วยใช่ไหมนะ ไม่ใช่ง่ายๆเหนื่อยโอ้โหแดดก็ร้อนเนี่ยเขาก็หมวกก็ไม่ได้ใส่เหมือนชาวบ้านมาทำเนี่ยก็มาก็ทำงานมีแต่มาให้ไม่ได้มาเอาอะไรทางวัดตีเลยอุบาสกบาสิกาทั้งพระมาทำความสะอาดให้วัดอันเนี้ยหายาก ไม่ค่อยมีหรอกดีมากอนุโมทนาด้วยนะก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านที่ทำหน้าที่ทางศาสนาเนี่ย เราจะอยู่ได้ก็ต้องยึดหลักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยประเทศไทยจะ อยู่ได้มั่นคงขาดอะไรไม่ได้สักอย่าง
รู้สึกประทับใจที่ได้เห็นพี่ป้าน้าอา แล้วก็พระมาช่วยกันทำความสะอาด และเป็นผู้นำในการทำความสะอาดให้แก่นักเรียนค่ะ ถ้าวัดสะอาดนะคะ จะทำให้คนน่ะอยากเข้ามากขึ้น อยากเข้ามาทำบุญ อยากเข้ามาไหว้พระ หนูก็อยากจะชวนพวกพี่ป้าน้าอา คุณพ่อคุณแม่ของหนูนะคะ มาช่วยกันทำความสะอาด เพื่อทำนุบำรุงให้วัดเราเนี่ยสะอาดค่ะ จะได้เป็นที่สักการะของทุกคน แล้วก็ทำให้วัดน่าอยู่ น่ามาทำบุญมากขึ้นค่ะ
ความพร้อมเพรียงของพุทธบริษัทสี่ ที่มาร่วมสืบสานประเพณีงานบุญทอดผ้าป่าบำรุงศาสนสถานณ วัดตรีพาราสีมาเขต อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้เชื่อมโยงบ้าน วัด โรงเรียน ให้มีความสมานฉันท์ด้วยกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา สร้างความปลาบปลื้มปีติใจแก่สาธุชนทั้งหลาย รวมไปถึงเยาวชนไทย ที่ได้เข้ามาเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธที่พึงปฏิบัติ เพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนนาน แสงเทียนที่ถูกจุดขึ้นบูชาพระรัตนตรัยโดยท่านนายอำเภอวัชระกระแสฉัตรนายอำเภอลาดบัวหลวงเพื่อร่วมประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ พิธีทอดผ้าป่าบำรุงศาสนสถาน ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอธิการไม้ถาวรธรรมโมเจ้าอาวาสวัดตรีพาราสีมาเขตท่านประธานสงฆ์ และคณะสงฆ์พระธรรมยาตราเมตตาเป็นเนื้อนาบุญให้แก่คณะประธานบุญพิธีและสาธุชนทั้งหลาย ร่วมประกอบพิธีกรรมด้วยความสงบเป็นระบบระเบียบ สร้างความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ ภาพพ ของพุทธบุตรธรรมยาตราและสาธุชนทั้งหลาย ที่มาพร้อมเพรียงกันภายในธรรมศาลาวัดตรีพาราสีมาเขต แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจอันดีงาม ที่ต้องการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้ได้รับการสืบทอดต่อไปในหมู่คนรุ่นใหม่ จากการสนับสนุนของคุณครูผู้ปกครองและผู้นำชุมชน ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสืบสานประเพณีงานบุญให้คงอยู่คู่ชุมชนตลอดไป
วันนี้ก็รู้สึกปลาบปลื้มปิติใจนะคะ ได้โอกาสมาเป็นประธานทอดผ้าป่าบำรุงศาสนสถาน ณ วัดตรีพาราสีมาเขต ก็ได้เห็นกิจกรรมพระเจ้าอาวาสของวัดตรีพารา แล้วก็กิจกรรมของพระธรรมยาตรา ได้เห็นนักเรียน และก็สาธุชนมามีกิจกรรมร่วมกันในการทอดผ้าป่าครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกปลาบปลื้มปิติมากค่ะ เพราะเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาของเราให้เจริญยิ่งขึ้นไปนะคะ
ก็ได้มีบ้านวัดโรงเรียนพร้อมทั้งเด็กนักเรียนด้วยครับมาร่วมกันทอดพระป่าได้มาร่วมกันสืบสานอายุพระพุทธศาสนา ครับให้คงอยู่ถาวร ตลอดไปครับ การจัดกิจกรรมนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ เพื่อเด็กรุ่นหลังยังนึกถึงคุณงามความดีอันนี้ไว้นะครับ ได้เห็นพระเป็นพันๆรูปนะครับ ได้มาจารึกได้มาพัฒนาวัดวาอารามนะครับ เป็นภาพที่งดงามเป็นภาพที่ปลื้มนะครับ ที่สาธุชนได้พบได้เห็นนะครับ ได้มาร่วมเนี่ยก็ได้เป็นบุญเป็นอย่างยิ่ง
คณะครูนะครับได้ ทำบุญนะครับ ตั้งแต่เช้า แล้วก็สร้างลักษณะนิสัยเด็กให้รู้จักการทำบุญ เราก็ได้ไปร่วมกิจกรรมนะครับที่วัดมีการสวดมนต์มีการนั่งสมาธิการกระทำแบบนี้นะครับจะทำให้นักเรียนนะครับแล้วก็ผู้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมมีความรู้สึกที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาครับเราก็ได้มาร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์ครับให้กับทางวัดด้วยการทำความสะอาดก็เป็นการแบ่งเบาภาระกับพระภิกษุสงฆ์และก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับเด็กๆในการบำเพ็ญประโยชน์ในครั้งนี้
การได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมงานบุญครั้งนี้ ถือเป็นสัญญาณที่ดีในการจรรโลงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ทำให้ผู้คนทั้งหลายเกิดกุศลธรรมขึ้นในจิตใจ และได้เข้ามาสั่งสมบุญกุศล เพื่อให้เป็นแบบแผนปฏิบัติในการร่วมมือกันสนับสนุนโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมาร ให้ได้รับการสืบสานอย่างมั่นคงในสังคมไทย